Hug-net
อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือนทั้งหมด จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของทางช่องกันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มีเน็ตความเร็ว 10 เมกะบิต เดือนละ 199 บาท ของมายมาแนะนำกันนะครับสำหรับท่านที่เปิดเบอร์ใหม่ หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมมามายนะครับผม ซึ่งตอนนี้มายก็ได้ควบรวมกับ TOT แล้วนะครับ สามารถหาซื้อซิมได้ที่ศูนย์ TOT ใกล้บ้านของท่านได้เลยนะครับ ตอนนี้ เน็ตความเร็ว 10 เมกะบิต ไม่จำกัดจำนวน เดือนละ 199 บาท ต่ออายุอัตโนมัติ 12 รอบบิน หรือ 1 ปีเลยนะครับ กด ดอกจัน 811 ดอกจัน 002 สี่เหลี่ยม กดโทรออกครับผม สามารถสมัครได้จนถึง 30 มิถุนายน ปี 2564 นี้เลยนะครับ ยาวนานเลยทีเดียว นอกจากอินเทอร์เน็ตแล้ว ทางมายก็มีแพ็กเกจเสริมสำหรับการโทรไว้ให้เลือก 2 choice นะครับผม แบบแรก แพ็กเกจเสริม โทรทุกเครือข่าย โทร 100 นาที เดือนละ 50 บาท กด ดอกจัน 812 ดอกจัน 001 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยครับ แบบที่ 2 แพ็กเกจเสริม โทรทุกเครือข่าย โทร 220 นาที เดือนละ 100 บาท กด ดอกจัน 812 ดอกจัน 002 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกเลยครับ ในส่วนของแพ็กเกจเสริมในเรื่องของการโทรนี้ สามารถสมัครใช้บริการได้จนถึง 30 มิถุนายน 2565 เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือนทั้งหมด จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของทางช่องกันนะครับ
Hug-net.